เรากำลังแบบ alert เบิกบานเรื่องบุญเลย
อืม
แล้วลูกศิษย์มาปั๊บเราได้ทีเลยบอกเราก็ชวนเลยบอกเนี่ยคือชอบไปวัดไม่ใช่เหรอไปกับครูไหม
อืม นะ น่ะ
เมื่อก่อนก็ไปวัดอื่นไงเขาก็ไปนั่งลมเย็นๆหาที่สงบคือไร้ทิศทางประมาณเนี้ยไม่มีที่พึ่ง
ครับผม อืม ครับผม ครับผม อืม
เขาไปแบบคือเขาก็ เราก็เลยชวนเขามาเขาก็โอเคเขาก็มานะเสร็จแล้วเราก็ให้น้องผู้ประสานงานภาค
แสวงหาเนาะถ้าพูดถึง ครับ
6เนี่ยช่วยดูแลหน่อยนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายเราก็ไม่ได้อะไรเพราะเราก็มีลูกชายเรา
ครับ ครับผม ครับผม
อยู่ๆเราจะมาชวนอยู่กับบ้านเราเป็นไปไม่ได้
ครับผม
<laughs> เราก็น้องเขาดูแลดีมากเลยจนทั้งน้องลูกศิษย์คนนี้เขาก็ติดวัดมาทุกอาทิตย์แล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากบวช
ครับ เอาละสิได้เพื่อนแล้วนี่อ่ะ
โหสุดยอดเลย พอเขาบอกอยากบวชปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเลยบวชเลยเราก็นึกในใจเอาแล้วว่าบวชลูกไม่ได้บวชลูกศิษย์ก่อน
อืม ครับ
แต่ละ
เอาผังตรงนี้ก่อน
พอเขาเข้ามาบวชเนี่ยเราปิติมากเลยนะซึ่งเราไม่เคยเห็นพิธีการบวชที่ไหนมาก่อนเลยในโลกนี้
ครับผม
จนกระทั่งวันที่ลูกศิษย์บวชนะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องมาแต่ตี 5นะ
ครับ
มารับบาตรรับพระไตรมาลงทะเบียนซึ่งน้องนัทก็จะเป็นคนดำเนินการนะน้องเจ้าหน้าที่ภาค
ครับผม ครับผม
6อ่ะบอกพี่สุรศรีพี่ต้องมาถึงวัดอย่างช้าตี 5:30นะ
ครับ
เอาแล้วให้พี่มาทำอะไรอ่ะเอ้าพี่เป็นผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง ครับผม
ผู้ปกครองพี่ต้องมารับบาตรรับพระไตรวันนี้เขาจะมีพิธีเวียนพระทักษิณขอเข้ามาโอ้
โอ
งงมากเลยมันนั่นคือเข้าวัดใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะ
้ แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่เจอครั้งแรกเพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นบวชกันก็เวียนรอบโบสถ์3
ใหม่ไม่กี่เดือนเลย
รอบเสร็จข้าบวช
อันนั้นคือวัดอื่นนะที่เขาทำเนี่ยแต่วัดนี้เพิ่งมาครั้งแรกจริงในพิธีบวชปรากฏว่าพอวันที่ลูกบวชนะเราอึ้งเลยโอ้โหทำไมมันอลังการขนาดนี้
ครับผม เออ
นั่นขนาดบวชรุ่นธรรมทายาทรุ่นอะไรไม่ทราบนะปีประมาณปี
ครับผม ครับ
47ไม่ทราบรุ่นอะไรแต่เรารู้สึกว่ามันคือความยิ่งใหญ่และพลังบุญแล้วก็มหาศาลมากๆเราก็อึ้งกับว่าลูกศิษย์เรานี่มีบุญเนาะ
อืม ครับ
เราก็นึกถึงลูกเราแล้วว่าเราอยากให้ลูกเรามีบุญแบบนี้
เอาละ ลูกชายเราลูกศิษย์แล้วแล้วลูกชายเราละ
เราก็อธิษฐานซ้อนเลยขอบุญที่เราทำหน้าที่ครั้งนี้นะอยากให้ลูกเราได้บวชซึ่งทั้งตอนนั้นยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าจะได้หรือเปล่า
ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะว่าเขาก็ยังไปโบสถ์ทุกวันวันอาทิตย์จนทั้งการทำหน้าที่อีกไม่ได้ทำแค่ตรงนี้นะชวนคนมาวัดมาปฏิบัติธรรมชวนคนขึ้นพนาวัด
ครับ ครับผม
ณวันนั้นถึงวันนี้ขึ้นพนาวัดแล้ว21 ครั้ง
สาคือตัวเองขึ้นด้วยชวนคนอื่นขึ้นด้วย
ใช่ ทุกครั้งที่ชวนได้เราต้องขึ้น
สาธุเอาละครับเอาถึงวันที่สำเร็จดีกว่าเพราะถ้าขยายยาวนี่เวลาจะไม่พอวันที่ลูกชายได้มาบวช
เราอยาก ค่ะค่ะ
บอกความประทับใจนี่อย่างมากทั้งตัวเราและก็บ้านด้วย
ใช่เพราะว่าเส้นทางนี้นะมันเหมือนเรารอคอยมานาน
ครับผม
ถึงปลื้มทุกครั้งกับเพลงที่หลวงพ่อแต่งวันนี้ที่รอคอย
ครับ
เหมือนหลวงพ่อแต่งให้เราเลยนะ
บัตรที่แม่รอคอย
ใช่แม่รอคอยมานานมากเลยแล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่ารอคอยไง
ครับผม
เพิ่งรู้ตัวว่ารอคอยเมื่อ2 ปีหลังจากทำหน้าที่ลูกได้บวชนะถ้า17
ครับผม
ปีที่ผ่านมาไม่รู้หรอกว่าเรารอคอย
ซึ่งแน่นอนพ่อบ้านก็เข้ามาด้วย
แล้วตอนนี้
บอกว่าวันที่มาเยี่ยม
มาเยี่ยมลูกก็เราก็อยากให้เขาเห็นลูกได้ปฏิบัติธรรมเพราะช่วงที่เขาเข้ามาเป็นธรรมทายาทเนี่ยยังไม่ได้ขอขมา
ว่าจริงๆครับยังไม่ได้บวชยังไม่ได้ขอเข้ามาใช่
ยังไม่ได้เวียนประทักษิณ
ครับ
ช่วงนั้นลูกก็มาปฏิบัติอยู่ที่วัดซึ่งเขาเป็นคนรักลูกก็
ครับ
ดูแลเอาใจใส่ดีก็มาเยี่ยมก็ได้เห็นลูกนะก็ปลื้มนะแล้วเราก็
ก็มาเยี่ยม แต่ว่าไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยไงก็บอกเขาว่าเนี่ยนะลูกเรามาฝึกเนี่ย1 เดือนเนี่ยนะเขาฝึกเป็นพระภายในนะ
ครับ
วันแรกที่เขาห่มผ้าเหลืองนะนั่นคือเป็นพระ2 ชั้นเขาจะเป็นพระภายนอกที่เราสามารถกราบได้
โอ
ซึ่
้
งความรู้สึกเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้เกิดมาตั้งอดีตที่ผ่านมา50 ปีไม่มีความคิดนี้เลยนะว่า
ครับผม
พ่อแม่กราบลูกเพราะอะไร
ครับผม
แล้วเป็นพระแล้วกราบแล้วได้อะไรไม่ได้คิดแต่วันที่ลูกเข้าบวชเนี่ยเราเริ่มศึกษามามากขึ้นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าวันที่ลูกเราห่มผ้าเหลืองวันแรกเนี่ยเราจะกราบได้ด้วยความสนิทใจ
ครับ ซึ่งเขาก็เขียนจดหมายบอกมาถึงคุณแม่คุณพ่อด้วยว่าที่เขากราบนี่มีความหมายนะ
ใช่ ใช่คือก่อนที่เราจะกราบเขาเนี่ยเขาจะกราบเราก่อน
ครับ ใช่ตอนมาขอขมาใช่ใช่
เขาจะขอขมาเราก่อน ขอขมาตอนนั้นเขาเป็นนาคธรรมทายาท
ครับผม
ยังใส่ชุดขาว
ใช่ใช่
คือจะมารับผ้าไตรจากเราเขาก็จะกรอบขาขอขมา3
ครับผม
ครั้งซึ่งถ้าเราไม่เคยร่วมพิธีบวชที่ไหนหรือไม่มีลูกมาบวชอะไรมาก่อนเราจะไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาทำไปเพื่ออะไร
ครับผม
แต่ปรากฏว่าเมื่อลูกเข้ามาอยู่ในโครงการธรรมทายาทเนี่ย การกล่อมเกลาจิตใจของเขา1 เดือนเนี่ยเรารู้เลยว่าลูกเราเปลี่ยนจิตไปเป็นคนดีมากๆแล้วเขาก็เขียนจดหมายมาให้เราวันที่เรารับผ้าไตรตอนเช้ามืด
ครับผม วันพิธีกรรมวันนั้นเลย
วันพิธีกรรมวันนั้นเลยทำให้เรา
เขียนหน้าซองว่า
ให้อ่านทันที
ไปถึงว่าถ้ารับแล้วให้อ่านทันท
อ่านทันทีเพีราะนั่นคือกำลังจะเข้าพิธีเวียนประทักษิณแล้วเขาให้อ่านทันทีเราก็
อ๋อ
พ่อเขาก็รีบอ่านเลยนะ
ครับผม
ปลื้มมากเลยว่า3 ข้อที่เขากราบวันนี้หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรครับพอขยาย
เขาบอกว่ากราบที่1นะการขอขมาของนาคทั้งหลายนะคุณพ่อคุณแม่จะปลื้มมากเลยข้อ1เขาขอโทษ ที่เขาอาจจะทำผิดทำพลาดพูดจาไม่เพราะอะไรกับพ่อกับแม่ลูกเราไม่ใช่เป็นคนเกย์นะ
ครับ ครับผม
เขาเป็นคนดีแต่ว่าบางครั้งอาจจะอารมณ์เด็กไง
ใช่ใช่
เขาก็กราบขอโทษถ้าเขาอาจจะใช้คำพูดไม่เพราะกับพ่อกับแม่ ข้อ2เขาบอกว่าเขาขอบคุณ ที่พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูเข้ามาตลอดชีวิต ปลื้ม <laughs> ที่ทำให้เขามีชีวิตเติบโตมาจนถึงมีวันนี้
ข้อสองข้อสาม
ข้อ 3เขาบอกเขาจะเอาตรงนี้มาบอกเราว่ากราบครั้ง3เนี่ยเขาจะบอกว่า เขารักพ่อและแม่
โอ้ทั้งพ่อทั้งแม่นี่
แล้ว ปลื้มมากเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ยังบอกว่า เขาก็ชวนคุณพ่อนะว่าณวันนี้ อยากให้คุณพ่อเนี่ยลองเข้ามาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ คุณพ่อวางความเชื่อที่เชื่อเนี่ยไว้ก่อนลองเข้ามาศึกษาดู
ครับ
บอมอยากจะเป็นกัลยาณมิตรให้คุณพ่อลองมาศึกษาดูแล้วการใส่ชุดขาวมาวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับผม
ก็อยากให้พ่อใส่ชุดขาวมาวัด
โอ้สาธุซึ่งจากตรงนั้นนี่คุณพ่อก็มาศึกษาจริงๆ
มาค่ะ
แถมยังทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วย
เรารู้เลยว่าบุญบวชของลูกเราบุญใหญ่มากที่สามารถทำให้พ่อเขาเนี่ย
ครับ
มาซึมซับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือความเชื่อเดิมก็ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ทิ้งอะเขาก็ยังเป็นคนยึดมั่นนะเขาเป็นคนดีอะเขาเรียกเป็นคนมีระเบียบวินัยเป็นคนดีคือ
ครับผมอ๋อ ครับ
ก็โอเคอะแล้วเสร็จแล้วถามว่าการที่เขามาเรียนรู้ศึกษา พระพุทธศาสนาอีกเรื่องหนึ่งตามคำสอนที่คุณครูแม่ใหญ่พูดทุกคืนในฝันในฝันเนี่ยนะเขาก็ติดตามทุกวันนะ
ครับ ครับผม อ๋อ
แล้วทำให้เขาซึมซับจนกระทั่งเขาเข้าใจอะเข้าใจการทำหน้าที่
ครับผม
แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนได้ก็คือเขาได้ไปสวนพนาวัดช่วงที่ลูกชายบวช
ครับ บวชแล้วคือไปปฏิบัติธรรม
แล้วเขาได้คำสอนของพระอาจารย์มา3ข้อ ข้อที่1นะถ้าวันนี้โยมกลับไปเนี่ยจำอะไรไม่ได้นะ ให้มาหาคุณครูแม่ใหญ่ทุกอาทิตย์ต้นเดือนได้ไหม
ทุกต้นเดือนเดือนละครั้งเราเดือนละครั้ง
ข้อ1 นะคะ
ข้อที่ 2
ข้อ 2กลับบ้านไปเนี่ยให้นั่งสมาธิทุกวันได้ไหม แล้วข้อที่3นะให้เป็นกัลยาณมิตรชวนคนอื่นมาวัด
ซึ่ง3ข้อนี้เขาทำได้
3 ข้อนี้เขาทำค่ะแล้วเสร็จแล้ว
โอ้สาธุความเชื่อเดิมก็ยังมีอยู่แต่สิ่งนี้ก็ยังทำไปควบคู่กันได้
ค่ะ เขาก็ทำ แล้วระหว่างนั้นเขาก็มาวัดทั่วที่ต้นเดือนนะแล้วมีบุญใหญ่เขาก็มาตลอด
อ๋อ โอ
จน้กระทั่งมีบุญวีสตามีบุญ
ก็มาเป็นวีไกด์
มีไกด์สอบเวอร์เป็กเขาก็มาทุกรอบเอาหมด
คือเอาหมดแหละ โอ
จนทั้งปรารณาตัวว่าจะเปิดศูนย์เขาก็เปิด
้สาธุ
เป็นประธานศูนย์
แม้แต่เวิร์นเป็กพระก็
เวอร์เป็กพระนี่ก็เอาอีก
เอาอีกแล้วครับโอ้สาธุมาเยอะๆนะครับอย่างนี้ชอบ
เขาก็
<laughs> เพราะจากตรงนี้นะก็เลยทำให้เรามีกำลังใจไปชวนผู้มีบุญทั้งหลายมาบวชซึ่ง
ค่ะ ใช่ เรารู้เลยว่าบุญตรงนี้เยอะ
รุ่น590นี่ได้กี่คนครับ
อ๋อช่วงนั้นนะเรา alert บุญเพราะลูกเราบวชด้วยไง
ครับผม
พอลูกเราบวชปุ๊บเราก็รีบชวนเลยใครที่อยู่ใกล้เราในรัศมีคุยกันได้หันปุ๊บเป็นเรดาร์เลยผู้ชายปั๊บเราจะถามทันทีเลยเหมือนคุณจิรพงศ์
ครับผม ครับ
ถามเลยนี่รู้ข่าวการบวชพันรูปไหมตอนนั้นพันรูปนะ
พันรูปเราตั้งเป้าไปพันรูป
รู้ข่าวการบวชไหมโอ้เป็นบุญบวชที่ยิ่งใหญ่นะโอ้โหชวนชวนชวนปุ๊บได้30รูป
โอ้สาธุ
แล้วมีทั้งรู้จักและไม่รู้จักชวนหมดแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เราชวนคือพูดออกไป
อ๋อ ครับผม
พูดให้เขารู้ข่าวบุญแล้วการตัดสินใจเป็นเรื่องของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้น
คือเราก็มีคู่มือมีเอกสารพร้อมทุกอย่าง
ใช่เราก็จะมีธรรมาวุธติดตัวไว้
มีอะไรมั่งมีอะไรที่
ธรรมาวุธอย่างตัวอย่างยกตัวอย่างงวดนี้นะคะ
ตัวอย่างที่เอางวดนี้อย่างเอางวดนี้เลย
งวดนี้จะมี
อันนี้
รุ่น 7,000 รูปนะกลุ่มเรานี่รับเป้ามา 1,000 ก็จะมีโบชัวนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง
บัวชัว
แนวความคิดของ บุญน้ำสามแก้วนะคะ
ครับผม
น้ำสามแก้วจะพูดถึงว่าคุณเป็นน้ำแก้วไหน
มาโอเค
ขอดครึ่งค่อนแล้วแต่ถ้าคุณเป็นขอดคุณยิ่งต้องบวชใหญ่เลยคุณจะได้เติมบุญให้คืออดีตที่คุณผ่านมาคุณมีบุญน้อยเหมือนน้ำในแก้วนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วถ้าเกิดคุณมีครึ่งแก้วยิ่งต้องบวชใหญ่เลย
ครับ
คุณจะได้มีน้ำค่อนแก้วแล้วถ้าเป็นค่อนแก้วคุณก็ยิ่งต้องบวชใหญ่เลยมันจะได้เต็มแก้วแล้วถ้าเกิดเขาถามแล้ว
มีแผ่นนี้แผ่นนี้
ผมเต็มแก้วอ่ะ และนี่คือซีดีคำขานนาคแล้ว
เอาให้พร้อมเลยเหรอครับ
พร้อมด้วยนี่ด้วยมีบทอ่านคำขานนาค
ขานนาคมีพร้อมเลยถ้าคุณสนใจเอาเลยนี่ให้พร้อมเลย
แล้ว มีใบสมัครด้วย
ใบสมัครเรียบร้อยนี่
ใบสมัครนี่คือใบสมัครเพราะฉะนั้นพอเราคุยเริ่มสนใจนะ
ติดไว้เรียบร้อย ครับผม
ยังไม่ใช่ว่าจะบวชหรือไม่บวชนะเอาแค่เริ่มสนใจเราต้องแจกธรรมวุฒิให้เขาไป
ครับ
อย่างน้อยประเด็นหนึ่งเมื่อเขาได้ฟังซีดีคำขานนาคอ่านบทสวดเอ๊ะไม่ยากนึกในใจนะเขาจะต้องคิดว่าไม่ยาก
แล้วมีบอกมีเพลงของคุณครูบ้าใหญ่ด้วย
มีแล้วก็
มี เพลงอะไรมั่ง
อีกอย่างหนึ่งนะ จะบอกเลยว่าผู้ชายชาวไทยนะให้ได้ฟังเพลง3เพลงนี้นะคะเพลงแรกคือวันนี้
ที่แม่รอคอย
วัน